จ้าเอ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงเลยในครั้งนี้นะคะ เรามาอยู่ด้วยกันในเกมหลบหนีกันอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน หลายคนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น part สองของ School Boy Runaway นั่นเองนะคะ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า School Boy Escape Runaway นั่นเองค่ะ วู้ฮู้ และทุกคนดูนี่ อันนี้ที่โชว์อยู่นะคะ ก็คือเป็นด่านใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีทั้งคุก แล้วก็มีโรงเรียน แล้วก็หลบหนีจากแม่มดชั่วร้ายด้วย เอาละสิ ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะต้องหนีกับอะไรบ้างนะคะ เราจะยากขนาดไหน จะน่ากลัวขนาดไหน ครั้งนี้เราจะพาไปดูกันนะคะทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็กดไลค์แล้วไปดูกันเลย
Do I really have to go to my grandparents in the village?
คือผมต้องไปหาปู่กับย่าที่หมู่บ้านจริงๆเหรอฮะ แน่นอนสิ แม่ของแกกับฉันต้องการใช้วันหยุดด้วยกันที่ทะเลแบบสองต่อสองใช่ไหมจ๊ะที่รักอาจุบอาจุบแต่ว่าเขาจะให้ผมทำงานที่นั่นตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วผมก็อยากปาร์ตี้กับเพื่อนในเมืองด้วยอ่ะ จะไม่มีปาร์ตี้อีกต่อไปหลังจากที่เคยปาร์ตี้กับทีโมคาแกถูกกักบริเวณ แต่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 ผมไม่สามารถดูพี่ jubjang ยูทูบเบอร์ที่ผมชอบได้เลยนะแม่ เพราะในหมู่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะแกยังเล่นหมากรุกกับปู่ได้อยู่นะ ปู่เล่นหมากรุกกับบอด้าลูกพี่ลูกน้องของผมเท่านั้นครับ แล้วผมก็ต้องทำงานตลอดเวลา เอาละเรามาถึงแล้ว โอ้คุณปู่นี่นะ
Great, they brought an assistant.
เยี่ยมเลยนะ เขาพาผู้ช่วยมา ด้วยไกย่าไปต้อนรับแขกเร็วเข้า
Gaia, go meet the guest.
ถึงเวลาทาสีรั้วแล้วหลานชาย และอย่าคิดที่จะขี้เกียจหรือพยายามแอบหนีไปหาเพื่อนของแกล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าคุณปู่ให้ผมทาสีรั้ว รั้วก็ใหญ่ใหญ่ แปรงให้มาเหมือนผู้กันทาสีเด็กอะโอ้โห แล้วเมื่อไหร่ผมจะทำงานเสร็จแล้วเนี่ย ต้องทำงานไปถึงเมื่อไหร่คะคุณปู่ ผมถามหน่อยเถอะ เซ็งชะมัดเลยอะฉันคิดว่าฉันน่าจะทำงานที่นี่ไม่ได้อะมันน่าเบื่อ โลกนี้มันช่างไม่ยุติธรรมจริงๆ ฉันเพิ่งจะปิดเทอมแท้ๆเลยที่จะปล่อยฉันไปเล่นไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ทำไมฉันต้องมาอยู่กับคุณปู่ที่ชอบใช้แรงงานฉันด้วยเนี่ย ทนไม่ไหวแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพยายาม หาทางออกไปจากที่นี่ดีกว่า โอ้ย ที่นี่มันถิ่นทุรกันดารจริงๆเลยอะอุ๊ย ตรงนี้มีแสงด้วย ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในดินนะ แต่ว่าเราต้องใช้พลั่วขุดดินนะสิ เราไม่มีพลั่วทำยังไงดีนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าตอนนั้นจะมี แปลงดอกไม้อุ้ย
Are you sure this was the best move? I think you've painted yourself into
เอาล่ะ ดูเหมือนคุณปู่เนี่ย ตอนนี้น่าจะกำลังเอ่อเล่นหมากรุกอยู่ ไม่รู้ว่าเล่นกับใครเหมือนกันนะ น่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องของเราหรือเปล่า ไม่แน่ใจอะ แต่ว่าทางออกเนี่ยมันต้องอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้เนี่ยแหละ เอ้ย อันนี้เปิดได้ โอ้ย เป็นส้วม แล้วดูส้วมดิ โอ้ ผมไม่ชอบเข้าห้องน้ำแบบนี้เลยอะ บ้าเอ้ย ปู่นะปู่ อยู่บ้านเราเนี่ยมันก็ปกติจะตายอยู่แล้วอะ สุขใจจะตาย ทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยเนี่ย อันนี้อะไรนะ เอ๊ะ เราทำอะไรกับมันไม่ได้เลยนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตรง
Checkmate.
นี้ดีกว่า
Or wait, not checkmate?
ปู่เล่นหมากรุกจริงๆด้วยอะ
Okay, let's continue.
เขาบอกว่า password สอง คอลัมน์สอง สาม คอลัมน์หนึ่ง เจ็ด คอลัมน์เก้า สอง คอลัมน์ห้า คืออะไรอะ อ๋อ นี่หรือเปล่านะ
Flower bed, otherwise all the flowers will wither.
ไว้ เหมือนคุณป้าจะมารดน้ำต้นไม้นะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
I'll go look at the car.
ไอ้ไก่นี่มันคาบอะไรมาเนี่ย กุญแจ แกคาบกุญแจมาเหรอไอ้ไก่ แกคาบมาได้ยังไงนะเนี่ย ดีนะที่ผมหันไปเห็นก่อนนะไม่งั้นต้องแย่แน่ๆเลยประเด็นก็คือไอ้ห้องนั้นมันเปิดยากมากเลยนะเนี่ยรั้วตรงนั้นมันเปิดออกอะอย่าบอกนะว่าผมสามารถออกไปจากรั้วตรงนั้นได้อะบ้านะมันจะง่ายอะไรขนาดนั้น ดูสิจ๊ะเอ๋เอ้ยนี่เห็นไหมเขามีป้ายบอกด้วยว่าไก่อยู่กับกุญแจ อันนี้น่าจะเป็นครีม ตัดเหล็กเหรอ เอาไปทำอะไรอะทำนี้ได้ไหมอะอึ๊บไม่ได้แฮะ เดี๋ยวเราเดินดูต่อไปว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่งเกมเนี่ยมันมีหลายฉากจบมากๆนะคะอุ้ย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 ว้าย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 คุณ ปู่มา
Why do you need these games when you have so much to do?
ไม่ครับคุณปู่ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจเปิดประตูครับ ผมทำงานแล้วครับคุณปู่ ไม่คุณปู่กลับมานี่เดี๋ยวนี้
Stop being
นะไอเด็กแสบแกจะหนีไปไหนฮะ
Come here quickly!
ไม่บอกหรอกว่าเราแอบอยู่ข้างๆตรงเนี้ย ถ้าเราโผล่ไปอะปู่จับได้แน่ ปู่ไม่เห็น ว้าว ปู่นี่ตาเซอร์จริงๆเลยนะ คนแก่ก็อย่างเงี้ยแหละนะสายตาฝ้าฟาง
I need to go to the toilet.
วิมีคนจะไปเข้าห้องน้ำแฮะ ขอร้องล่ะ อย่ามานะปู่ เราลองเข้าไปในบ้านดูไหม รู้สึกว่าทางนี้มันจะมีทางใต้ดินด้วยแฮะ
ใจ
ว้า
ตัวเองท่านผู้เจริญ
ย ว้าย ปู่ โอ้โห ห้องน้ำลืมไปเลยว่ามันอยู่นอกบ้าน เกือบไปแล้ว โอ้ my god นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ก็คือจบแล้วนะ ยังไม่สุดอุ้ยมา แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
I'll go water the flower bed, otherwise all the flowers will wither.
ป้าออกมาแล้วน้องต้นไม้ แหมเข้าสลับกันนะเนาะชีวิต ต้นไม้น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ เฮ้ย ไอ้หงอน ฉันเอง นายฉันฉันออกไปไม่ได้อะ ออกมาเร็วๆเถอะน่า ปู่นายไม่ว่าหรอก ตัวนี้ออกมาเลยกระโดดลงมา กระโดดยังไงล่ะ นายจะบ้าเหรอ ฉันออกไปไม่ได้เนี่ย มันสูงเกินไป โอ้ย นายนี่มันกากจริงๆเลย เร็วๆเข้า หาทางออกมาให้ได้ โอ้ยหงอนเอ้ย ฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเราลงไปข้างล่างดีกว่า เผื่อมันจะมีอะไรที่มันแบบว่าทำให้เรารู้สึกดีขึ้น เอาล่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะได้เข้ามาในบ้านแล้วนะทุกคน อู้ บ้านใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ซ่อนได้ หลบได้ อ่า อุ๊ย เหมือนจะว่าเราจะเจอพลั่ว เอาละสิ เราหยิบพลั่วมาเราจะได้รู้แล้วว่าในใต้แปรงนั้นเนี่ยมันจะมีของอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่า ไม่แน่นะว่าอันนี้อาจจะเป็นฉากจบที่ยากที่สุดก็ได้ อุ๊ย อะไรเนี่ย หนอนเหรอ สายไฟ เอามาทำไม อ๋อ นี่ไง ดูเหมือนว่าตรง
I won't be able to find anything left.
นี้มันจะมืดเกินไปนะ อืม มืดเหรอ ก็มองเห็นอยู่นะ ไม่เห็นจะมืดเลย บ้า คิดไปเอง เราน่าจะขึ้นไปข้างบนได้นะเนี่ย ถ้าสมมติขึ้นไปข้างบนแล้วปู่เจอล่ะ ทำไงอ่ะ ก็ตาย เล่นใหม่ อุ้ย ปู่นั่งเล่นหมากรุกอยู่จริงๆด้วยอ่ะ ดูดิ แหม เล่นเพลินเลยนะปู่
I'll go look at the car.
วายวาย วายวาย
You don't want to play chess,
ไม่นะ ไม่ปู่มาเอา
but you're ready to run all day.
my god โอ้โห ปู่ไม่เห็นได้ยังไงเนี่ย เหมือนปู่ตาบอดอ่ะ
Stop being a hooligan. Come here quickly.
ปู่เจอผม ปู่เจอผมเหรอ ไม่นะ ผมผมไม่ไม่ไปครับปู่ ผมจะแอบแอบตรงนี้ อ่า ปลอดภัย <laughs> เป็นการแอบที่ดูโง่มาก แต่ว่าผมปลอดภัยอยู่ฮะ ฉันรู้นะว่าแกอยู่แถวนี้ออกมานะ ผมไม่ออกครับคุณป้า ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ผมจะซ่อนอยู่หลังตู้เลยที่ป้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมอยู่นี่ ฮะ อย่าเสียงดังนะ ไม่งั้นโดนตุ๋นแน่ไอ้นกเหลือง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เจอไฟนี่ไง เอาล่ะ ครับผม และในที่สุดเราก็ได้เจอไฟแล้วเป็นที่เรียบร้อยอ่าแล้วเราก็ต้องใส่เป็นหลอดไฟปะ โอเค สว่างจ้า คาตา อันนี้ใส่สายไฟได้ ต้องใช้สายไฟสีฟ้าด้วยแฮะ สายไฟสีฟ้าจากไหนอะเจอแต่สีเหลือง โอเค ต้องไปหาสายไฟก่อน ห้องนอนของป้าเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยนะ ต้องดูดีๆว่าป้าเขาจะไปนอนตอนไหน ตู้นี้เปิดไปแล้ว ไอ้นกนั่นก็เสียงดังเหลือเกินอะร้องไปเลย ไม่มีใครช่วยแกได้ ป้ายังไม่นอน โอเคสวย เราเข้ามาหาของก่อน อุ๊ยกุญแจรถ กุญแจรถปู่สวย อันนี้ล่ะ อันนี้มีไหม ไม่มี โอเค ได้อยู่ เอาล่ะโอ๊ย ปู่ไปห้องน้ำว้ายว้ายปู่ไปห้องน้ำ ไปดิครับ รออะไรอ่ะ วิ่งดิครับ รออะไรอ่ะ ปู่อย่าพึ่งนะ ปู่อย่าพึ่งหันมามองนะใจเย็น ป้าเห็นเหรอ ป้าเห็นเหรอป้า
You can't hide. I can see you perfectly well. Aren't you ashamed to behave like this?
ว้า ย ป้า ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ ผมไหว้ละผมขอโทษเออ
Completely insolent?
ทำงานไปเลยนะ ไม่งั้นฉันจะไม่ให้อภัยแกและไม่ต้องกินข้าวเย็นวันนี้ด้วย ป้าให้ผมถอนหญ้า ใครจะทำก็ทำเหอะ ผมไม่ทำคนหนึ่งละฮะ หุยเจอไข่ควง ไอ้ไข่ควงนี่เอาไปขายได้นี่นะ ไอ้ห้องนั้นน่ะ ดีนะที่มามองก่อนอะไม่งั้นซวยแน่ อย่าให้ป้าเห็น ป้ามองออกนอกหน้าต่างได้ด้วยนะ จะบอกให้ อันนี้คืออะไรฮึบแล้วเราขายแล้วนี่ อันนี้เป็นสกรูไดเวอร์
Painted yourself
ไม่ใช่เหรอ อ้าว คนละอันกันน่ะ เว้ย
to the toilet.
ปู่ปวดขี้อีก โอ้โห ไอ้บ้านไม้นั่นน่าจะเป็นของหลานปะ
Got you.
ทำงานเลยนะ ผ่าไม้ให้หมด คือปู่มาเจอได้ไงทำไมปู่ไม่ออกหลังบ้านก่อน ออกมาทำไมหน้าบ้านน่ะ ไปแล้ว ไม่สน ไม่สน เราจะไปเปิดรถคุณปู่ ขอร้องละปู่อย่าเพิ่งหันมามองนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ปะอีตรงเนี้ยขุดเราไม่ได้ของเลยเลย ไม่รู้จะขุดทำไมนี่ เอ้าใช้ได้แล้วใช้กุญแจรถไปแล้วอ่ะโหจริงๆฉากจบมันเยอะมากนะเนี่ยดูดิ เห็นปะ มันมีฉากจบที่โหนออกมาตรงนี้ด้วยอ่ะ โหเราจะเข้าไปยังไงวะน่ะ เอ๊ะ อันนี้มันน่าจะปีนออกได้ ฮะ อ้าว อ้าว ปีนออกได้แบบนี้เลยเหรอ แล้วฉากจบอื่นล่ะ อ้าว อย่างวันนี้ แล้วผมต้องไปไหนฮะ บอกผมที เออเหมือนป้าจะได้ยินเสียงเราเหรอ ป้าเห็นเหรอว่าผมอยู่ไหนอะงานเข้าแล้ว ไปก่อนดีกว่า ไม่ป้า อย่าออกมานะ นี่บ้านคนรวยที่ไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะ ใครเขียนอะไรไว้อะใครเขามามือบอนเขียนอะไรไว้ตรงกำแพงเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นอะใครมา รถใครอะเฮ้ย อย่างวันนี้ ฮะ รถดูดซ่วมเหรอ เอ้ยโยฮูลิแกน เดี๋ยวนะ นายคือไอ้บ้านั่นนี่ นายมาทำอะไรที่นี่อะฉันมาทำงานพาร์ทไทม์น่ะ ขึ้นรถมาสิ จะให้ไปส่งที่ไหนเปล่า เออไม่เป็นไร พาฉันออกไปไกลๆจากที่นี่ก็พอ โอเคเลย ไปกันเถอะ ฮะ คุณมีความสุขไหม ที่ได้ทำลายเกมนี้ได้ ได้ท้าทายได้อะไรนะ เอาชนะเกมนี้ได้ ทำดีมาก แล้วคือที่แจงเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีในการหาทางออกมาคือ ปีนกำแพงออกได้เลยจ้ะโหมันมีตั้งเก้าฉากจบอ่ะทุกคน เดี๋ยวขออีกฉากจบหนึ่งได้ไหม อยากรู้มากเลยว่าถ้าสมมติว่าตัวละครของเราเนี่ย โดนคุณปู่จับได้ คุณป้าจับได้ เขาจะทำอะไรเราบ้าง จะโดนตีเหมือน School Boy Runaway ปกติหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
Don't want to. Ha! Got you!
นี่โดน จับเป็นที่หนึ่ง
And I thought you were better at hiding.
ยังไงครับคุณปู่ ไม่ครับป้า
The fugitive
ผมไม่ทำอะไรทั้งนั้นครับ อุ้ยโดนป้าตบแน่ละอ้ายจะโดนครั้งที่สามไหม ไม่ทำครับปู่ทำไมหรอ ผมไม่ทำฮะ ปู่ ปู่กลับมาหาผมก่อน ปู่มันมาทำลายความรู้สึกผม มากระทืบผม มาด่าผมก็ได้ฮะ คุณปู่ คุณปู่เห็นผมไหมเฮ้ย
Yourself into a
นี่ห้องอะไรเนี่ย ตอนแรกผมไม่ได้เข้ามาเลยนะเนี่ย ว้าย ไม้พาย อย่าบอกนะว่าสามารถพายเรือหนีออกไปได้อะอุ้ยโทรศัพท์ก็มา ป้าน่าจะอยู่ห้องหน้าหรือเปล่าเนี่ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยอ่ะสวัสดี ป้า
My boy, you have a strategy like a gorilla.
โอ้โห
I don't see it at all.
แล้วกว่าเราจะต้องมามาหาของหาของอะไรได้อีก นี่ใช้สกรูไดเวอร์กับไม้กวาดอันนี้ อ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันแน่นะคะ ต้องห้ามลืมสกปรกจริงๆวิลูกอม ป้ากินลูกอมเปล่าอ้าว
Otherwise, all the flowers will wither.
หมดจะออกก็ออกไปเลยเว้ยวิมีลูกอมสองเม็ดเลยมีดไหม
Well done. Now,
ว้าย
have you been caught?
นั่น
Now I'll make a separate list of tasks for you for the whole summer.
โดนปู่ดุเลยอะ โดนจับสามครั้ง
You won't be able to leave the area at all.
แล้วปู่จะทำอะไรผมฮะ ปู่ไม่ทำอะไรเลยนะคะ เกมนี้ไม่มีความรุนแรง ปู่เป็นกระทืบนะคะ แต่เขาบอกว่าตอนนี้คุณปู่จับเราได้แล้ว แล้วคุณปู่ก็ list สิ่งที่เราจะต้องทำในช่วงซัมเมอร์หรือว่าช่วงปิดเทอมให้เราด้วย และใช่ค่ะ เราไม่เคยใช้เวลาวันหยุดที่ทุกข์ทรมานแบบนี้มาก่อน อ่ะ อันนี้ก็คือฉากจบอีกแบบนึงนะคะ ที่โดนจับได้สามครั้ง โอเคค่ะทุกคนครั้งนี้นะคะ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอามาเล่นให้ดูแบบว่าขำๆกันไปก่อนละกันนะ เพราะว่าฉากจบนี้ก็คือน่าจะเป็นฉากจบที่ง่ายสุดแล้วปะ ก็คือปีนรั้วออกได้เลยแบบงงๆนะคะ แล้วก็งงเหมือนกันว่าเราออกได้เลยเหรอวะอะไรเงี้ย แล้วเราก็เจอเพื่อนเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโอเคไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ยังไงเราก็สามารถออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน แต่มันจะมีฉากจบที่มันยากกว่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น การแกล้งคุณปู่กับการแกล้งคุณย่าหรือเปล่า เราเรียกเออเราเรียกป้ามาตลอดทั้งเกมเลยเนาะจริงๆเราต้องเป็นคุณย่านะคะปู่ย่าเออใช่หรือจะเป็นตายายอาอาจจะเป็นญาติฝั่งแม่ก็ได้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบเกมนี้แล้วอยากให้จุ๊บแจงเล่นอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยเราอยากให้เล่นด่านไหนอีกอยากให้หนีออกไปได้แบบไหนอีกแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่าสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอแน่คุณปู่รอบหน้าจะแกล้งให้เข็ดเลย